ดูทรงจะผุนะแต่แป้งต้องค่อยๆทำดีกว่า เข้ามาดม เข้ามาดม ผุยังมากผุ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  ไปเราะหาดูค่ะ ไม่รู้ว่าจะมีไหม ไม่เคยมาแต่ว่า ลุ้นดูเผื่อมีจ้า โอ้ยปวดหัวแล้วพี่น้องเอ๋ยไปดมเห็ดไอ้เมื่อกี้เห็ดกลิ่นแรงมาก พิษ ขางามแห้ง สังเกตนะถ้าถ้าเอาออกไม่ดีมันก็จะเป็นแบบเป็น เหี่ยวเหี่ยวเป็นสีส้มๆนะคะทุกคน ขางามมาก ตูด เห็นดอกเล็กๆเข้ามาก็ โอ้โหทุกคน สมบูรณ์มาก เนี่ยแม่เห็นแต่ไอ้ตรงเนี้ยเล็กๆแม่เดินเข้ามานะ เยอะมากเลยทุกคน โอ้โหสวยมาก ต้องมีสิจ้า คันเว่าอย่างนี้ คึกคักคะ Ja, men varför du inte vänta? อืมทุกคนงามแฮง Jag kommer igen, baby. โอ้โหขา โอ้มามาขา ทุกคนเดี๋ยวดูขาตรงนี้นะ อือหือ มา ไป ว้าว
Ja, ja.
Jag tar bort min då.
Jättestora. Jättefina. Tar vi den här. Perfekta. Så tar vi den. Big size. Så en fin liten kantarellfamilj. Kör lite klippning också.
Ursäkta.
Sådär, sista. För dig där.
โอ้ทุกคน ทำเรียวก่อนเรียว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 แล้ว
Jättefina.
โอ้โหใหญ่เลยค่ะ ดู Älskling den här.
Den ser jättestor ut.
ขอจะเข้ามาแน่ มาเลย
Oh, oh, oh.
โอ้ ทุกคน
Helt perfekt.
Det var så här. Det.
Riktiga.
Åh, riktigt. Herregud. Som blomma. Så. Oj, så min tumme. Mm.
Den var lite skadad, ja.
Mm, det är inget.
Nej, bara ta bort.
Så det blir så fint. Kolla. Kan äta. Ja, den kan få. Oh, den kommer närmare. Kolla. Mm. Sista. Så. Härligt. Det är så fint. ตรงนี้ที่แป้งเก็บกับคุณพ่อยังหลงเหลืออยู่นะทุกคนโอ้โดนแตก ไปแล้วอ้ายไปแล้วอุ้ยเกือบพลาดทุกคนเดี๋ยว คือ คือเขาแอบดีมาก ตาไม่ดีไม่เห็นจริงๆเด้อ เนี่ยอ๋อสวยมันด้วยนะเนี่ย โอ้ยแตกโอ้ไม่ชอบเลยอ่ะ สวยสวยค่ะเนี่ยทุกคนค่ะ Inne där, det fin. Tror det är inne. ตรงนี้เกิดจริงๆด้วย โอ้โหคนตัวใหญ่มากโบเอ็ดเลยคนดูค่ะแจ็คเบอร์ใหญ่จ้ะอยู่กับป่ารกๆอย่างนี้เลย อยู่รกมาก ทุกคนหลายพื้นที่ยังไม่มีโอกาสได้เก็บนะ ยังแห้งแล้งอยู่แป้งโชคดีมากๆ ยังมีเห็ดเก็บมีเห็ดขายโอ้โหไปยังเหลือยังเหลือค่ะทุกคนเหลือเยอะเลยป่ะเก็บระบบหัวเขาที่จริงใจ
Det är bara tre stycken här kvar.
อ่า โอ้ ไป ตรงเนินที่พวกแม่แป้งทิ้งไว้เยอะๆไม่รู้คนอื่นมาเอาไปหรือยังไม่รู้ หรือมันแห้งมันเหี่ยวไปแล้ว สาธุ สาธุ สาธุขอให้เหลือ ไอ้ตรงเนินที่พวกแม่แป้งทิ้งไว้เมื่อ สองสามอาทิตย์ที่แล้ว ไป แม่เอาตรงนี้ก่อน ก็ตรงนี้ ป่ะ เอาใต้ต้นไม้เนี่ย พี่เขาเดินผ่านไปนะ ไปทางไหนด้วย หกเด้ ไปอีก ขางาม Let's go. เอ็นดูสวามเดเห็ดใช่ไหม Såป่ะ ขาสวยมาก นะ What? อุ้ยพลอกกระสวาม บ่ย่างเลยจ้า ยังน้อยน้อยเดียว <laughs> หลายหลาย เห็ดน้ำหมากเห็ด ข้าวแดง อุ้ย จ้ะ คันตเรนคันตเรน ทุกคน เหนื่อย <laughs> เหนื่อยนั่งลงแล้วก็ ลุกขึ้น หน้ามืดแล้ว เหนื่อยแล้ว ป่ะ เนี่ยแม่ตรงมาเอาเลยแม่รู้ตรงไหนมีเห็ด มืดแล้วทุกคน ไปไปไป ไปเก็บเห็ดกัน ตรงนี้เก็บเคยเก็บไปแล้วนะพอเขาได้ฝนขึ้นมาอีกแล้ว นี่อันนี้ไว้ก่อน ทะดา ลูกค้าเก่าๆเริ่มกลับมาเยอะมากทุกคนเอ้ยงงแงงงงแงง พ่อใหญ่ร้านอาหารที่ เอาคนเดียวรวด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 นะ มันแทบจะไม่ได้ให้คนอื่นเลยก็มาอีกแล้ว งงแงงงงแงงคนนั้นก็จะเอาอย่างนั้นคนนี้ก็จะเอาอย่างนี้ ไปไม่เป็นแล้ว มาแล้ว เก็บกี่รอบก็ขึ้นทุกคน ดู อยู่อย่างเงี้ย ใครเขาจะเห็น แมนบ่ เนี่ย ป่ะไปอีก ยังสวยเลยค่ะ ชาดา นะ จะดีได้ อยู่แบบนี้ ค่อยๆดูไปจ้ะทุกคน อยู่กับบลูเบอรี่เนี่ยต้องค่อยๆหา ไม่ค่อยๆหาไม่ได้นะ ดูสิคะ เก็บเห็ดต้องเก็บไปตามสถานการณ์นะทุกคน ปีนี้เห็ดเขาชอบต้นบลูเบอรี่มากเลย ขึ้นเต็ม ปุ่นนะ ปุ่นนะ โอ้โห ป่ะ น้องเอ้ยอีกก้าวเดียวแค่นั้นนะเนี่ย ขาฉันอยู่ตรงนี้เอง โอ้แหนมแนมยากอีหลี มันหลบดีมาก สุดแท้ โอ้หกเลยพี่น้องเลย เอ๊ะอึบ ทุกคน ดูลมมาแล้วเสียงฝนมาอย่างบูบูเลย <laughs> นี่ค่ะทุกคนผลงานมาถึงบ้านแล้วนะคะ ข้างล่างก็อีกตะกร้าสีแดงตะกร้าหนึ่งนะคะ นี่แหละจ้า ไปแล้วนะคะเห็ดเริ่มใหญ่มากแล้วนะคะ มีแต่ดอกใหญ่ๆนะ เนี่ย โอเคมืดแล้วเนี่ยเห็นไหมแม่แป้งไปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจคนนั้นแม่แป้งน้ำเด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า